สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปความรักคนโสดนะคะ ชาวพฤษภเฉพาะคนโสดนะคะ ตอนนี้ที่ไม่มีใครเนาะหรือเป็นแบบแอบชอบอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เราจะไปดูนะคะ energy ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรนะคะ และของเขาคนนั้นนะคะจะเป็นอย่างไร รวมไปถึงจะมีสถานการณ์เป็นอย่างไรด้วยนะคะ อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม subscribe และแชร์และคอมเมนต์เอาละเดี๋ยวเราลองไปเช็คนะคะ energy ตัวตนให้กับคนโสดนะคะพฤษภ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็น คำทำนายนะคะในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า หรือ ในช่วงที่คุณเข้ามาดูนะคะในระยะ หนึ่งถึงสาม เดือนก็ได้นะ เอาละไปดูนะคะเป็นอย่างไรนะคะสามไม้คุณรอคอยนะคะ สัตว์ energy หลักอยู่ที่การรอคอยนะคะ ความมั่นคงทางการเงินหรือการรอคอยในเรื่องของความมั่นคงทางด้านความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เจ็ดไม้ ปัญหาและอุปสรรคนะคะ การปกป้องตัวเอง The Moon ความไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็แปดไม้เนาะ การติดต่อเข้ามานะคะ โอเค คุณอาจจะอยู่ในช่วงของการรอคอยนั่นแหละนะคะ รอคอยใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ นะคะ ซึ่ง คุณอะ ถ้าในเรื่องของ การงานการเงินนะคะ เดี๋ยวดูในเรื่องของการงานการเงินช่วงนี้นะคะ ก็ คุณอยากจะคาดหวังนะคะ ในเรื่องของการเงินที่จะอาจจะเป็นเรื่องของเงินก้อนใหญ่หรือว่าอยากที่จะได้โชคลาภในด้านการเงินเนาะ แต่มันเหมือนคุณจะต้องฟันฝ่ากับมันพอสมควรนะคะ ก็ต้องอดทนและต่อสู้พอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ระมัดระวังเรื่องของ ความไม่ชัดเจนต่างๆนะคะ หรือว่ามีคนที่ นินทาว่าร้ายนะคะ หรือว่าเป็นอะไรที่คุณยัง ดูไม่ค่อยเอ่อเหมือนกับยังไม่ค่อยแน่ใจนะคะ กับอนาคตที่จะเกิดขึ้นเนาะ แต่ต่อไปบทสรุปจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่แปดไม้เข้ามานะคะ นั่นก็คือสิ่งที่คุณจะได้รับความโชคดีต่างๆหลังหลังจากที่คุณรอคอยมานานอ่ะ มันจะเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็วแบบไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียว อาจจะเป็นเรื่องของการขยับขยายนะคะ ในเรื่องของการงานกิจการต่างๆนะ ถ้าคุณรอคอยนะคะ ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารจากใครบางคน อาจจะมีใครบางคนที่ถูกใจนะ ทักทายเข้ามาก็เป็นไปได้นะคะ เอาละมีผู้ที่เกี่ยวข้องกับคุณก็คือ ธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนั่นเอง เดี๋ยวเราลองไปดูนะคะว่า energy ของเขาคนนั้นเป็นอย่างไร เขาคนนั้นซึ่งอาจจะเป็นนะคะ คนที่ พฤษภ จะมีนะคะความสัมพันธ์ในอนาคตนั่นเองนะคะสอง ดาบ หนึ่งดาบ Ten of Cups Ten of Pentacles และ Four of Cups นะคะ สำหรับคนคนนี้นะคะใน เขาอาจจะเป็นคนที่มีในเรื่องของ ความมั่นคงในเรื่องของครอบครัวอยู่แล้วนะคะอาจจะเป็นแบบเหมือน เหมือนเป็นคนที่มีครอบครัวที่เคยมีความอบอุ่นมั่นคงเนาะหรือครอบครัวเขาอะมีอิทธิพลกับตัวเขามากๆเลยนะคะแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยนะคะเขาอาจจะมีปัญหาที่จะต้องตัดสินใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวของเขานี่แหละ นะคะเขาจะต้องตัดสินใจ จบปัญหาอะไรต่างๆนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเขาอาจจะรู้สึกถึง ภาวะที่เหมือนกับ เบื่อหน่ายแล้วก็ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่นะคะนี่ก็คือใน energy ของเขาคนนั้นต่อไปนะคะเราจะไปดูสถานการณ์และแนวโน้มกันนะคะว่า ชาวพฤษภนะคะคนโสดจะมีสถานการณ์และแนวโน้มเป็นอย่างไรเนาะโดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะจะมีเข้ามาหรือเปล่า สองเหรียญ เก้าไม้ The Tower สี่ดาบ เจ็ด ห้าเหรียญ The World แปดเหรียญ Chariot นะคะแล้วก็ The Star เอาละสำหรับ ชาวพฤษภนะคะอาจจะมีคนที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะที่โดดเด่นนะที่นี้นะคะมี กรกฎนะคะพิจิก นะคะกุม นะนอกนั้นก็คืออาจจะเป็นใครก็ได้แต่ในนี้ก็คือมันค่อนข้างที่จะเป็น energy นะคะสำหรับลัคนาหรือราศีที่ค่อนข้างโดดเด่น โอเคนะคะช่วงนี้นะคะคุณอาจจะ <coughs> มีความรู้สึกว่าคุณอาจจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะในชีวิตนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับการงานการเงินด้วยก็ได้นะคะเพราะว่าใน ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคุณเหมือนกับโอเคตั้งใจพยายามในเรื่องของการงานดีแล้วแหละแต่มันก็เกิดเหตุการณ์แบบไม่ค่อยคาดฝันขึ้นมานะคะคืออาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจ อะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการงานเนาะมันทำให้คุณดูไม่ค่อยมั่นคงนะคะแต่ก็ดีที่คุณน่ะนะคะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้นะคุณต่อสู้มากจนคุณได้ชัยชนะไปนะคะแล้วมันก็เลยเป็นช่วงที่แบบมีการ เปลี่ยนถ่ายนะคะในเรื่องของตัวคุณเองก็คืออาจจะ transform ตัวเองใหม่ขึ้นมานะคะคุณอาจจะจบจากจากสิ่งเก่าๆเนาะแล้วก็มีการพักฟื้นตัวเองนะคะพักเบรกพักร้อนสักพักหนึ่งแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่คุณอาจจะกังวลในเรื่องของการเงินอยู่นะที่คุณอะอยากที่จะให้การเงินมันมั่นคงกว่านี้แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะในชีวิตการงานมากกว่านี้นะคะคุณมีความหวังเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะที่อยากที่จะได้ความสำเร็จหรือว่าได้ชื่อเสียงนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือที่โดดเด่นเรื่องการงานการเงินเนาะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักคุณอาจจะเคยจบกับความรักมาคุณอาจจะอยู่ในช่วงของการพัก พักเบรกจากเรื่องของความรักมาสักระยะหนึ่งนะคะคุณอาจจะเคยมีปัญหาเรื่องสุขภาพเนาะที่คุณแบบต้องมีการแบบดูแลเยียวยานะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่รอคุณอยู่มันคือความสำเร็จนะคะความสำเร็จต่างๆส่วนในเรื่องความรักณตอนนี้เนี่ยก็จะบอกว่ามันอาจจะยังไม่ถึงขั้นโดดเด่นเนาะมันเป็นในเรื่องของสิ่งที่จะเอ่อเกิดขึ้นในข้างหน้ามากกว่านะคะแต่ตอนนี้ ถ้าจะถามว่ามี ใครสักคนหนึ่งไหมนะคะ อาจจะเป็นคนที่ คุณอาจจะเคยรู้จักแล้วก็ห่างกันไปก็ได้นะคะอาจจะแค่รู้จักเนาะเอ่อเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณนะคะหรือว่าเป็นลักษณะของ คนที่มีความแตกต่างจากคุณมากๆอะไรแบบนั้นนะคะคุณอาจจะเคยพูดคุยสื่อสารกันนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการทางออนไลน์หรืออะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าก็มีกำแพงใส่กันนะคะในที่สุดเนี่ยแบบพูดคุยกันไปแล้วก็มีการสร้างกำแพงแล้วก็เหมือนกับจบกันลงไปนะคะในตอนนี้คุณก็เลยแบบเหมือนกับมาอยู่กับตัวเองมากกว่าแล้วก็รอนะคะรอคอยใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนที่ใช่เข้ามาจริงๆนะคะในครั้งหน้าเราจะดูนะว่ามีใครเข้ามาหรือเปล่าเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับยังเป็น energy การรอคอยแล้วคุณอยู่ด้วยตัวคุณเองได้แล้วนะคะรวมไปถึงว่าคุณสามารถมีความสุขด้วยตัวคุณเองแล้วก็แสวงหาในเรื่องของความสำเร็จด้านการงานการเงินชื่อเสียงฐานะอะไรแบบนี้มากกว่านะคะไพ่ The Star เนาะมันยังแบบคุณยังมีความสง่างามอยู่กับตัวเองได้นะคะโสด เรียกว่า อยู่อย่างโสดนะคะแต่ก็มีความสุขได้นะคะมีความสวยหล่อในสไตล์แบบของคุณนั่นเองนะคะเพื่อที่จะ แต่กำลังจะดึงดูดใครสักคนเข้ามาแหละเพราะช่วงนี้แบบค่อนข้างจะออร่านะ ค่อนข้างจะออร่าแล้วก็เป็นที่จับตาตรงที่ว่าอาจจะมีชื่อเสียงนะคะในแวดวงของคุณหรือแม้แต่ไปมีชื่อเสียงนะคะในสังคมออนไลน์อะไรก็แล้วแต่ตรงนี้นะคะก็ค่อนข้างจะเป็นที่จับตาเลยทีเดียวเรียกว่าออร่าจับในช่วงนี้เนาะก็ต้องแบบเหมือนกับ มีคนเขาแอบมองคุณนะเหมือนกับดวงดาวอะนะคะที่เขามองคุณอยู่แต่ว่ายังอาจจะไม่ได้เข้ามานั่นเองถ้าเข้ามาก็คงจะเข้ามาแบบจู่โจมเลยทีเดียวอะไรนี่ก็คือใน energy ของ พฤษภนะคะ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวหรือว่าสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลเข้ามาได้นะคะ ตามช่องทางที่ได้ให้ไว้นะคะเป็นทางไลน์ก็ได้นะหรือว่าจะส่ง message มาจากเอ่อจาก Facebook ก็ได้นะคะเอาล่ะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็โชคดีในทุกด้านนะคะแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ